สวัสดีครับพบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนลครับ ตอนนี้เรามาดูว่า เขากำลังทำอะไรกันนะครับ นี่ครับ โอ้ย เริ่มรื้อแล้วครับ แค่ ช่างคู่หูผมนะครับ ช่างเบิ้มนะครับ นี่ครับ แล้วก็ชาวบ้านกวนบุ่นนะครับ ร่วมมือร่วมใจกันรื้อทำฝ้า วัด กวนบุ่นใหม่ เพราะโครงเก่ามัน นะเป็นปลวกเนาะ เป็นปลวกซะส่วนมากนะนี่ ร่วมมือร่วมใจช่วยกันนะครับ เขา บริจ้างนะครับนี่ มาช่วยกัน ส่วนรายละเอียดผมได้จดรายละเอียดไปแล้วครับ ว่าเท่าไหร่จะทำยังไง ถ้ารื้อเสร็จนี่ก็คือเสร็จก็จะ เป็นฝ้า ฉาบเรียบ โครงจะเป็นโครงซีลาย ด้านในจะเป็นโครงซีลายแล้วครับ ยิปซัมฉาบเรียบนะครับ แล้วก็มา รอบนอกนะครับ รอบนอกนี้ก็ทำนะครับ ก็รอรื้อ รอบนอกนะครับ นี่ครับ นะครับ ส่วนรายละเอียดผมได้จดไปเรียบร้อยแล้วครับก็เป็นการร่วมสร้างระหว่าง FC นะ เหรอ ไอ้ร่วมสร้างนะ FC นะ FC ยูทูบเบอร์บ้านลุงพลเนาะ
ครับ
FC ลุงพลนั่นแหละครับพูดง่ายๆก็
FC ลุงพลป้าแตนเลยครับ
มีหัวเรือใหญ่ก็คือลุงพล ป้าแตนนะครับแล้วก็คุณอ๋อ DIY ครับ เป็นตัวโผเลยครับ เพราะว่าสภาพมันต้องรื้อแล้วครับนะ ต้องรื้อ อันศาลานี่จักปีแล้วครับพ่อผู้ใหญ่
ผมว่ามัน40 ปีถึง
40 ปีประมาณนี้เนาะ
ครับครับประมาณนี้
อ๋อครับ ครับ
แต่ว่าช่วงที่อันมันเพิ่นมาสร้างอะผมเรียนหนังสืออยู่ป.4ครับช่วงนั้น
ป .4เนาะ
ครับ นี่ก็ 50กว่าแล้วก็ประมาณ40
ป .4
ปีได้
40 ปีได้เนาะครับ
ครับ
โอเครายละเอียดก็จะประมาณนี้จะรื้อนี่ก็รื้อไฟ ลงมา รื้อไฟลงมาเรียบร้อยแล้วก็ เป็นอันเป็นเสร็จสิ้นเนาะ นี่ก็เป็นการร่วมไม้ร่วมมือกับชาวบ้านนะครับกับท่านผู้ใหญ่เนี่ยครับท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับนะครับผู้ใหญ่บ้านกวนบุญครับ ครับ ส่วนนี้ก็อีกลืมอีกนี่ครับสถานที่ที่จะ ซ่อมแซมเพิ่มเติมนะครับ ส่วน ห้องครัว นี่คือ ห้องครัวครับ ห้องทำครัว นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่างเดี่ยวด้วยนะครับเดี๋ยวผมไป คำนวณรายละเอียดไปดูรายละเอียดของก่อนนะครับ สวัสดีครับ